ผมชื่อ Mr.suck HotHead นะครับผม
ไม่ใช่นั่นกู
รวยจ้า โอ้ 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 รวยจ้า
มีตังไม่อ้องด้วย
รวยจ้า
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead ให้อยู่เกม Infestation The NewZ นะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาดักฟาร์มนะครับไม่ได้มาแนะนำคนฟาร์มนะครับแล้วก็ไม่ได้มาทำศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับแต่วันนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์หลักครับคือผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือแนะนำตัวหน่อยเฮ้ย
ผมชื่อ Mr.suck HotHead นะครับผม
ไม่ใช่นั่นกู
<laughs> ยิ้มยาฮูนะครับผม
ก็นี่ครับเขาก็จะมาเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับในการจัดการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับพูดเถอะคือถ้าผมแพ้เขาจะจ่ายตังค์ให้ผมแค่นั้นเอง ไม่ธรรมดา
จัด ครับผมนะสนับสนุนมา 3M นะครับผมใคร
โอ้ย
ชนะมันทีอยากเสียตังค์นะ
คือพูดว่าเศษเงินใช่ไหม
โอ้โห ได้อีกเอาสักกี่แมตช์อย่างนี้ดีกว่านะ เอาไปเลยสดสด 3M
โอ้ไม่ธรรมดาขอบคุณมากนะครับคุณยิ้มยาฮู คุณนี่ช่างมีจิตใจประเสริฐจริงๆเลย
จัดไปเลย ชมแม่นะ
พ่อพระแม่พระจริงๆขอบคุณมากครับ
ครั้งหน้าเนี่ยโอเคเอาทูบอะไรมาตั้งด้วย
<laughs> เดี๋ยวบังสกุลเลยแล้วกัน เดี๋ยวชาปนกิจรอ
โอเคครับผม
คลิปนี้นะครับก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็อยากให้รู้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มาสนับสนุนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณยิ้มยาฮูอีกครั้งครับขอเสียงตบมือหน่อย
ครับผมครับ
ก็คลิปนี้ครับก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับช่องอะไรนะช่วยโปรโมทหน่อย ช่องอะไรช่องอะไร
ยิ้มยาฮูนะครับผม
ก็อย่าลืมไปกดไลค์และ Subscribe ช่องเขาได้นะครับมีแต่คลิปฮาๆเกรียนๆที่คนปกติเขาไม่ทำกันอะก็ไปติดตามชมกันได้นะครับผมก็จะไปร่วมแจมกับเขาบ่อยๆแล้วเขาก็จะมาร่วมแจมกับผมบ่อยๆนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ